ค่ะวันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาชมผักที่เพาะไว้เพิ่มนะคะ จากเมื่อวานนะคะ เราได้บอกถึงว่าการใช้ดินพีทมอสดียังไง ดียังไงก็แบบนี้นะคะ เมล็ดเขาโตแบบสม่ำเสมอกันมากเลยค่ะ วันเดียวก็งอกแล้ว นี่นะคะก็คือวันที่สอง วันที่สองของ อันนี้จะเป็นหัวหอมต้นหอมนะคะ ต้นหอมของ ที่เราได้เพาะ ดินพีชมอสไปนะคะ ดินพีชมอสเขาเพาะแล้วงอกง่ายมากเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เขาขึ้นแบบเขียวสม่ำเสมอกันมาก ใบเขาใบใหญ่ ส่วนตรงนี้นะคะเราก็จะเพาะเมล็ดแตงกวาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เราจะ แยกตั้งแต่ตอนเล็กๆเลย อันนี้เขาก็เริ่มจะ บานแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราก็ต้องมาแยกก้านี่นะคะ เราก็ต้องเริ่มแยกก้าเลยนะคะ เพราะว่า งอกไวมาก สำหรับวิดีโอนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาชมเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปยาวไปเนาะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ไปแค่นี้ก่อน ไว้เจอ กันต่อไปนะคะ คลิปหน้า เจอกันแน่นอน บ๊ายบาย